เฮ้ย
โอเค เรา
ขอนะ
ก็จะมาดูกัน
นั่งที่ผิด ดูอะไรอ่ะ ดูรถไฟ ดูรถไฟฟ้า
ปั่นได้ยังกินเลย
ไอคนที่จะสอบนี่ของคาเวียร์หรือของคาเข้ม
ของคาเบียร์
ห้อง
คาเวียร์ใช่ไหมคาเวียร์หยิบกระดาษรีไซเคิลมาลูก
ด้วย
เองด้วย ให้กดด้วย
เลย
กดด้วยตรงนี้
ทำไมมันกลายเป็น
โอ้เลยฮัลโหล
ที่
ฮัลโหล
ไม่
จะเอา
กี่ตูด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกออกคาเวียร์ไม่เกี่ยวลูกห้าตูด
หกตูด จะลิอายะจะมีแดงอันนี้สีดำ เอา เออก็เลย อ่ะ จะไปไหน โคตรเปรี้ยว กระดาน
ไหนคาเวียร์ อ่า พูดตามครูลูก weak อ่อนแอ
เฟซอ่อนแอ
เดี๋ยวนะ
แม่บอกให้เขียน
อะไร
แม่บอกให้เขียน
เขียนในนี้ไปเลย ได้ไปเอากระดาษมาดิไปเอาดินสอมาดิ
จะมีแบร์ ลุงกับตันตรงนี้ยุง มียุง เมื่อกี้เองเห็นยุงเปล่า เออ
ตรงไหน
ตรงนี้เมื่อกี้ฉันเห็น
โอเค
ตรงหน้านี่ก็มีวันนี้
เอามา ฉันจะส่ง
มันมียุง
ตรงไหน
คน
ตรงนี้ จริง
มาเร็วลูกเร็ว
มันมีอยู่ตรงนี้
ดูก่อน
ดูนี่นะ
ไอ้นี่
เธอดูนี่นะ
รู้แล้วครูรู้แล้ว
มันออกไปแล้วมันออกไปแล้ว
มันไม่มีเฮ้ยแต่มันดูโตเนาะ
มันบินไปแล้ว
ยุงเหรอยุงเหรอตรงนี้ไม่ยุงเหรอ
แต่มันบินไปแล้ว
ตรงไหนบี
ตรงนี้
โอ้ยดินสอเขียนไม่ถนัดเลย
นี่เหรอ
กระเดกระเดกระเด
ไม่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 
ไปนั่งที่ได้แล้ว
ไม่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 
ดูสิ
อย่าครู อย่าอย่าอย่า
เองกลัวทำไม
ครูครับครู
แค่มันแค่เป็นแบบเนี้ยเองอยากเอาเปล่า
อยาก
ไม่
ถ้าอยากเอาบ้านยกมือ
อย่า เรา
ไม่แต่เองต้องซื้อ
Stretching พูดสิลูกคาเวีย stretching
เจ็ด
twisting
จะเป็น
bending
นี่
squashing ไปลอกใส่รีไซเคิลมาลูกคำศัพท์พวกนี้
เข้าใจ
คนอื่นมาจ้า
โอ้ดี
อุ้ย
ใครก่อน
กินเรื่องก่อน
โอ้รู้เรื่อง
มัน
ไป trace มาก่อนลูกมา อ้าวนักเรียนมาหยิบชีตตรงนี้ หยิบชีตไป trace
โอ้ โอ้โอ้โอ้เก็บ
อะไร
เรียกใจเย็น
นี่อย่าเล่นกันนะอย่าเล่นกันนะ เดี๋ยวครูปอไปดื่มน้ำก่อน
คุณล่ะ
โอ้ดี
ตรงนี้
เอา
ไอ้พี
ไหนแล้วก่อนเดี๋ยวเราให้เมีย
มันออกมาแล้วเราต้องนั่งอยู่เฉยๆก่อน
ดินสอ
แล้วเดี๋ยวเพิ่งไปก่อน
เป็นไร
ไปเขียนก่อน
ได้
ดูดิดูดิ
เขาให้เขียนอะไรอ่ะ
ดูดิดูดิ ดูดิ ดูดิ
ทุกคนเขารู้หมดแล้ว
เฮ้ย กัปตันจะแกล้งเราอีกแล้วเราไม่เขียนเร็วก่อนนะ
นี่เราก็รู้ว่าเขียนยังไง
ทุกคนดูกัปตันนี่โคตรเขียนเร็วไม่ลายมือสวยด้วย
ใช่ลายมือก็ไม่สวย คุณครูบอกว่าให้เขียนลายมือสวยๆตอนเช้าจำไม่ได้แล้ว
ใช่ลูกกัปตัน ตอนมาเรียนภาษาอังกฤษกัปตันโคตรเขียนเร็ว
เขียนสวยๆแบบนี้ได้ไหม เขียนสวยๆ
ใช่เองมาดูกัปตันดิเขียนไม่สวยเลย ไม่ดูเขียนเร็ว
ยังกับขี้หมา
เพราะเราสวยกว่ากัปตันอีก
แต่คิดจะเขียนได้เขียน
เดี๋ยวตอนกลับบ้านเล่นอีกไหม เล่นอีกไหม เจ็บเหรอ
เล่น
เล่นเบรอะ
ช้าๆต้องรีบ
เล่นอีกไหม
เห็นไหมปะ ช้าๆมันต้องรีบนะเขาเดียว
อย่าโลก
เรียก ช้าๆมันต้องรีบ
มาลาเลโลทาเลละ
เสร็จยัง
เขาไม่ได้แข่งกันทุกคน
เอ็งรอเราด้วยนะ โอจีโอโฟจม
เสร็จยัง
โอฟัง ยัง โบมบาดีโลโบโฮ
กับตา
ดีโล บิ
เขียน
โยบิโยบูโย
กับตาแค่จะเขียนสีมือของ
บิ โย ทาลาเลโลทาลาลาลาโอกาเลโอกาลาดีดีดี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  โอปาเลโลโอปาลาดาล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 าเ
กับตาเขียน กับตันเขาเขียนสี กับตันเขียนเสร็จแล้วอ่ะ
มาหาครูลูกมา
ครูครับกัปตันเขียนเร็วกัปตันลายมือไม่สวย
เออลายมือไม่สวยเลย มาอ่านไม่ออกอ่ะไปเขียนมาใหม่ไม่เอาลูกลายมือ แบบนี้ครูอ่านไม่ออก
มียางลบไหมไม่มียางลบ
เราหนู
ขอบคุณนะ
อ่ะลูกอ่าน
นี่ดูนี่นี่ไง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 
โอ้โห
เราไม่ต้องอะไรเราแค่นี้หนู
ไปกัปตันได้เขียนหน่อยว่า
ไม่ใช่มาว่า
ว่า
ไปไปอยากเลย
กระดาษลบ กระดาษลบแล้ว
กระดาษลงแล้ว
ใช้กระดาษ
ดูมา
เป็นไม้เลยค่ะ
อู้ตาอี เลขสองนะ
ไม่เชื่อหรอกลายมือไม่สวยครูเขาให้เขียนใหม่ ลบออกเลย ไม่ลบ
เนี่ย เขียนช้าๆมันก็เร็วเหมือนกัน
นายไม่เลขสองว่ะ
ค่ะ Teacher เนี่ยเหรอ teacher
Teacher Teacher แปลว่าคุณครูต่างชาติ
teacher ทำไมเขียนสวยจัง ของเราก็สวย นี่
เร็ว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 
Teacher
พี่คือ
โอเค Teacher Teacher Teacher
Teacher Teacher แปลว่าเสื้อ
ไม่ Teacher แปลว่าคุณครู
แล้วก็ไปว่าเสื้อเลย
ไม่เนาะ
Teacher
เร็วอีกแล้วทุกคนมาดู
Teacher แปลว่าอะไร Teacher
เขา แปลว่าคุณครู
Teacher ใช่แล้ว Teacher คือพี่สาว ไม่
โอ้
Teacher คือคุณครู
เป็นไงวะ
คนต่างประเทศแต่ ถ้าเป็น teacher อะคือ
Teacher
Teacher อะคือเสื้อ
แปลมาดูเอาอีกแล้วลายมือไม่
เห็นไหม Teacher
นี่เสร็จแล้วมาหาครูลูกเขียนสวยๆนะ
สวย ลายมือกัปตันไม่สวยอีกแล้ว
เดี๋ยวนะกัปตันเดี๋ยวจะให้เขียนแล้วเขียนอีกนะ
เอ้า ผมเขียนแล้วช้าๆแล้ว
เอ อเขียนให้มันสวยๆ
ไม่เห็นดูว่ามันไม่สวย
เขียนแบบผีบ้าใครจะอ่านออก
มีตัวอะไร
โยชิเขาหลอกครับ
ขอลบก่อน
ไม่เขาเขียนไม่สวยจริงครับ
เอ้า ก็ดู
อ๋อตัว S
มันไม่ตรง
ก็ปากกา
นู่นน่ะ
นี่มันต้องตรงแบบนี้
เนี่ย
โอ้มาแล้วต้องรีบไปไหน
ของเรามันลื่นอะ
คาเคนอ่าน D R E
D R E
double S
double S
dash
แว
กระโปรง
กระโปรง
P A
P A
N T S
N T S
pants
pants
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
S H
S H
O R T S
O R T H
shorts
ช็อต
กางเกงขาสั้น
กางเกงขาสั้น
J A C K
J A C K
E T
E T
jacket
แจ็คเก็ต
S O C K S
S O
S O C K S
S O T K
S O
S O
C K S
C K S
socks
sock
ถุงเท้า
เท้า
C A P
C A P
cap
cap
หมวก
หมวก
S K
S K
I R T
I R T
skirt
skirt
กระโปรง
กระโปร
T
ง T
S H
S H
I R T
I R T
T-shirt
T-shirt
S H
S H
O E S
O E S
shoes
shoes
รองเท้า
รองเท้า
S C
S C
A R F
A R F
scarf
scarf
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
อาคาเคนมาเอาตรงนี้ลูก มาหยิบตรงปรินเตอร์ไป D R E
D R E
double S
double S
dash
S
กระโปรง
กระโปรง
P A
P A
N T S
N T S
pants
pants
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
S H
S H
O R T S
O R D S
shorts
short
กางเกงขาสั้น
กางเกงขาสั้น
J A C
J A C
K E T
K E T
jacket
jacket
S O
O
C K S
A C A S
socks
socks
ถุงเท้า
เท้า
C A P
C A P
cap หมวก
เราเรียนภาษาอังกฤษเขียน
cap หมวก
S K
ภาษาอังกฤษ
S K
I R T
I R D
เมื่อภาษาอังกฤษเขียนแบบไหน
skirt
skirt
กระโปรง
เขียน
T
กระโปรง
สวย
T
S H I R T
S H I R D
T-shirt
T-shirt
S
ชื่อเราแบบ
H
H
ไหนภาษาอังกฤษ
O E S
O E S
ชื่อเราแบบไหน
shoes
shoe
รองเท้า
เท้า
S C
C
A R F
A R F
scarf
scarf
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
เนื้อมาเอาตรงปรินเตอร์ลูก
โลมีก็ตรงนู้น
E R U R V
แล้วก็มารอแป๊บ
O V ทาราเลโลทาราลา
อุ้ยเสียง
เลโล
อยากก็อยากมีเข้าไปดิ
โอ โอ
มันจะได้
มันไม่มีอะไร
ปาราเลโลทาราลาโอกาเลโล
ไม่
D R E
D R A
double S
S
dash
S
กระโปรง
กระโปรง
P A
A
N T S
S D S
pants
S
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
S H
S H
O R T
O R T S
S shorts
ช็อต
กางเกงขาสั้น
กางเกงขาสั้น
J A C
J A C
K A K E T
K
S
T S
ครูครับ
แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ต
อะไรไม่ออกเหรอเออเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
เอา
ออกยัง
ออกแล้วครับ
เออ แจ็คเก็ต
แจ็คเก็ต
S O
S O
C K
T S
S socks
ช็อต
ถุงเทา
ถุง้เท้า
C A P
C A P
cap หมวก
แคปบวก
S K
S K
I R T
I R T
skirt
เกิร์ต
กระโปรง
กระโปรง
T
T
S H I R T
S H I R T
T-shirt
T
S H
S H
O E
O S
S shoes
ลุย
รองเท้า
รองเท้า
S C
S T
A R
A R S
F scarf
อาร์
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
เอามารับชีฟ
ครูครับมันออกแล้ว
ยังไม่ทันปีนเลย Trash
เวสทวิสติ้ง
twisting bending
เบนดิ้งสควอชชิ่ง
squashing เอาไปลอกไปแป๊บหนึ่งนะลูก
เดี๋ยว
แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
Four D
เอามาทางนี้
ไปปัสสาวะก่อนได้ลูกจ้า
ไม่รู้มันออกมาฉันไม่รู้มันออกมาเมื่อไหร่จะครับบ้านยังไม่นานเลยขอไปก่อน
ออกย่างออกก็เอาไปเขียน
ยังครับ
อ่า
ผู้ปาของ
มา อาจารย์ D R E
D R E
double S
S
dash
dash
กระโปรง
กระโปรง
P A N T S
P N N T A
P A
P A
N T S
N T S
pants
แพ
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
S H
S
O R T S
O R T S
shorts
อ
กางเกงขาสั้น
กางเกงขาสั้น
J A C
J A C
K A T S
K A T S
jacket
แจ็คเก็ต
S O C K
S O C K
S
S
socks
สอง
ถุงเท้า
เท้า
C A P
C A P
cap หมวก
แคป
S K I R T
S K I R T
skirt
skirt
T
T
S H A R T
S S T R T
T-shirt
T
S H
S
O E S
O E S
shoes
โ
รองเท้า
เท้า
C A
C A
S C
S C
A R F
A R F
อย่ามองหน้าครูลูก scarf
สกา
ผ้าพันคอ มาเอาชีตตรงปรินเตอร์จ้ะ ไหลออกมามะออกมาแล้ว
ไม่ไหลเลยครับ
D R E
D I
double S
double S
dash
dash
กระโปรง
กระโปรง
P A N
P N
T S
T S
pants
pants
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
S H
S H
O R T S
O R T S
shorts
shorts
กางเกงขาสั้น
กางเกงขาสั้น
J A C
J A C
K E T
K E T
jacket
jacket
S O
S O
C K S
C S
socks
socks
ถุงเท้า
เท้า
C A P
C A P
cap หมวก
cap หมวก
S K
S K
I R T
I R T
skirt
skirt
กระโปรง
กระโปรง
T
T
S H I R T
S
ของเรา
เรา
T-shirt
T-shirt
S H
S H
O E S
O E S
shoes
ชู
รองเท้า
รองเท้า
S C
S C
A R F
A R S
scarf
ครับ
ผ้าพันคอ
ผ้าพันคอ
ลูก Stretching twisting bending squashing ไป D D R E
เอามาตอบเลย
S S
R E
dash
S
กระโปรง
O
P A N
P A
T S
T S
pants
pants
กางเกงขายาว
กางเกงขายาว
S H
S H
O R T S
O R T S
shorts
short
กางเกงขาสั้น
กางเกงขา สั้น
J A C
J A C
K E T
K E T
jacket
jacket
S O
S O
C K S
C K S
socks
sock
ถุงเท้า
เท้า
C A P
C A P
cap หมวก
cap หมวก
S K
S K
I R T
I R T
skirt
skirt
กระโปรง
O
T
T
S H A R T
S H I R T
T-shirt
T-shirt
S H
S H
O E S
O E S
shoes
shoe
รองเท้า
รองเท้า
S C
S C
A R F
A R F
scarf ผ้าพันคออะไรลูกอะไร
scarf.
มันไม่ออกครับ
ยังไม่ได้สั่งปริ้นเลยก็ไม่เตือนครูเดี๋ยว เอ๊ะอันดาฟ้าใสปกติเลิกบ่ายสองกับบ่ายสองครึ่ง เดี๋ยวครูโทรถามแม่
ไม่หรอกครับ
ยายา
เอา
ธนาคาร
ทำกัน
ได้เขียน
เอ๊ะปกติน้องเลิกบ่ายสองหรือบ่ายสองครึ่งครับครูไม่แน่ใจ ปกติเลิกหรือคุณแม่จะให้เรียนไปถึงบ่ายสองเลยครับอันนี้แล้วแต่คุณแม่สะดวกใจ ว่ามันจะมีถ้าเกิดถึงบ่ายสองก็150ไปถึงบ่ายสองครึ่งก็200คุณลูก200ครับ โอเคครับได้อย่างนั้นเดี๋ยวบ่ายสองครึ่งนะครับโอเคครับครับ
ครูครับ
อะไรลูก
เดี๋ยวครับ
โอเคไปแพ็กกันก่อนได้ป่ะ
อยากกินขนม
เป็นเบเบ้
เอ๊ะเขายังไม่ได้เขียน
ไม่